ข้าวขึ้นเขียวแล้วจ้าเพื่อนๆ ข้าวขึ้นเขียวแล้ว ดูไปไกลๆเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเขียว แต่ถ้าเราดูใกล้ๆอย่างนี้เหมือนยังไม่ค่อยขึ้นเด้เพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเวลาเรามองไปไกลๆอย่างนั้นจะเห็นเขียวชอุ่มเลย จ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆมาชมทุ่งชมท่ายามเย็นจ้า บรรยากาศดีๆจ้า คล้ายๆว่าฝนจะตกอยู่ แต่ว่าเขาไม่ตกเนาะ พาเพื่อนๆเดินมาดูทุ่งนา ช่วงนี้ก็จะมีแต่ภาพทุ่งนานั่นแหละเพื่อนๆ เพราะว่าหน้าทำนาเนาะ หน้าทำนาหน้า ปลูกข้าวก็ ถ่ายข้าวถ่าย การเจริญเติบโตของ ข้าวนั่นแหละเพื่อนๆ หา ภาพมาถ่ายให้เพื่อนๆดู ชีวิตทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านนอกจ้า จังหวัดมหาสารคามเลยจ้าเพื่อนๆนะจ้า ก็ ตอนนี้ฝนก็ทิ้งช่วงอยู่ด้วยจ้าทำท่าเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกจ้า ฝนก็เริ่มทิ้งช่วง ไม่รู้ว่าจะตกอีกวันไหน เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดู มาดูมาชมจ้าเพื่อนๆ ยุงก็เยอะจ้าช่วงนี้ ยุงเยอะมาก เพราะว่าหน้าฝนเนาะ ก็ น้ำขังโน่นมั่งนี่มั่งยุงก็ไปวางไข่ แล้วก็จะมียุงเยอะแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปจนจบจ้า ทุ่งไร่ทุ่งนาที่สารคามค่ะ สวัสดีค่ะ